ดาวเดินเข้ามาทักทายเขาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่มั่นคง เธอบอกว่าเคยฝันเห็นเขาเช่นกัน ฝันว่าเขายืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในป่า แล้วมีเสียงเรียกเขาว่าพี่ขุน อิดยืนนิ่ง ใจเต้นแรงขึ้นทันที นี่มันตรงกับฝันของเขาไม่มีผิด ดาวยิ้มบางๆแล้วพูดว่า เขาเคยมาที่นี่มาก่อนหรือเปล่า อิดส่ายหน้า เขาไม่เคยเลย ไม่เคยแม้แต่ได้ยินชื่อหมู่บ้านนี้มาก่อนด้วยซ้ำ จนกระทั่งได้รับคำสั่งย้ายมาสอนแทนครูคนเดิมที่ย้ายออก ดาวไม่พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่ยิ้ม แล้วมองเขานิ่งๆ เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถึงเวลา ในคืนต่อมา อิดฝันอีกครั้ง คราวนี้ภาพชัดเจนขึ้น เขาเห็นตัวเองเดินเข้าไปในบ้านไม้กลางป่า มือจับลูกบิดสนิมเขรอะแล้วดันประตูเข้าไป เด็กหญิงคนเดิมยืนอยู่กลางห้อง ยกมือขึ้นชี้ไปที่มุมหนึ่งที่มีเชือกแขวนกับขื่อ เสียงของเธอดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม พี่ขุน อย่าทิ้งหนูอีกนะ อิดสะดุ้งตื่นอีกครั้ง ใจเต้นรัวเหมือนเพิ่งวิ่งมาราธอน